สวัสดีคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอสวนผักกันอีกคลิปครับ คลิปนี้จะพาคุณผู้ชมมาตัดยอดพริกและเติมอินทรีย์วัตถุ เพื่อให้สิ่งที่มีชีวิตต่างๆ ในดินของเราได้อยู่อาศัยกันครับ เศษหญ้าที่ถอนแล้วก็จะวางไว้รอบๆโคนต้นพริกของเรานี่แหละครับ เขาจะเป็นปุ๋ยไนโตรเจนอย่างดี พริกแถวนี้ปลูกได้ประมาณ 20 กว่าวันแล้วครับ ช่วงเริ่มต้นฤดูฝนจะเป็นช่วงที่เหมาะกับการเติมอินทรีย์วัตถุมากที่สุดครับ ซึ่งเราสามารถเติมได้เรื่อยๆ เพราะอุณหภูมิช่วงนี้จะอยู่ประมาณ 35-45 องศา ผนวกกับมีน้ำฝนที่จะช่วยให้จุลินทรีย์ของเราเจริญเติบโตได้ดี เพื่อทำการย่อยสลายวัตถุอินทรีย์ของเราครับ ระบบนิเวศในดินถือว่าเป็นสิ่งสำคัญระดับต้นๆ ที่จะทำให้พืชผักของเราเจริญเติบโตได้ดีครับ สิ่งมีชีวิตในดินจะแบ่งเป็น 3 กลุ่มคือ สัตว์ พืช และจุลินทรีย์ ส่วนองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตได้แก่ สารอนินทรีย์และสารอินทรีย์ บวกกับช่องว่างจะมีน้ำและอากาศ ซึ่งจะเป็นที่อยู่อาศัยและปัจจัยต่อการดำรงชีพแก่สิ่งมีชีวิต จึงเกิดให้เป็นระบบนิเวศขึ้นมาครับ สิ่งมีชีวิตในดินก็จะมีแมลงชนิดต่างๆ ไส้เดือนดิน ไส้เดือนฝอย รากพืช เชื้อรา โปรโตซัว และแบคทีเรียครับ สิ่งมีชีวิตในดินจะมี 2 ชนิด มีพืชและสัตว์ โดยสิ่งมีชีวิตในดินที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า หรือเรียกกันว่าจุลินทรีย์นั้น ได้แก่แบคทีเรีย แอคติโนไมซีต เชื้อรา สาหร่าย โปรโตซัว และไวรัสครับ จุลินทรีย์เหล่านี้จะคอยช่วยย่อยสลายสารอินทรีย์ ย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ ช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารให้แก่พืช ช่วยตรึงไนโตรเจน ช่วยปรับสภาพดิน ฉะนั้นแล้วการเติมอินทรีย์วัตถุก็ถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยให้เราลดต้นทุน และทำให้พืชผักของเรางามได้อย่างยั่งยืนครับ จะใช้หน้าดินแทนปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักครับ ไปชมวิธีการใส่กัน จากนั้นโรยบางๆครับไม่ต้องให้หนามาก สลับกับอินทรีย์วัตถุของเรา จะเป็นฟางหรือว่าเศษใบไม้ก็ได้เช่นกันครับ ซึ่งจะใส่สลับกันเป็นชั้นเป็นชั้นเหมือนเราทำปุ๋ยหมักครับ จากนั้นทำการกลบดินอีกรอบครับ เศษหญ้าเศษฟางเศษอินทรีย์วัตถุของเราอย่าให้ใกล้ต้นพริกของเรามากเกินไปครับ เราสามารถเติมอินทรีย์วัตถุได้อยู่เรื่อยๆครับ เติมเยอะเติมบ่อยครั้งได้ยิ่งดี ที่สวนจะทำแบบนี้ตลอดครับ แทบจะไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ย ถ้าไม่มีฝนก็ควรรดน้ำให้สม่ำเสมอครับ ปลูกช่วงฤดูฝนควรยกร่องให้สูงครับ เพราะว่าพริกเขาจะตายและเป็นเชื้อราง่าย ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนไม่ค่อยได้รดน้ำหรอกครับ แต่ถ้าเกิดฝนทิ้งช่วงก็ควรรดประจำทุกวันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องเอสวนผักด้วยนะครับ สุดท้ายนี้เอสวนผักต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ